สวัสดีครับผมนี่ผมเช่นเดิมครับผมกับเซกายครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมเราจะมาพูดถึงความรู้สึกของอนิเมะเรื่องนั้นในช่วงสามตอนแรกว่ามีดีมีทั้งแย่มีทั้งดีมีจุดนำเสนออะไรที่เราจะมานำเสนอกันนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังดูครับผมโอเค วันนี้เราจะพูดถึงความรู้สึกหลังดูอนิเมะในซีซั่นสี่ สองพันยี่สิบเรื่องที่หกนะครับผมประมาณเรื่องที่หกน่าจะเรื่องที่หกไม่ก็เรื่องที่เจ็ดนะครับผมซีซั่นนี้ก็มีอนิเมะที่ดีๆแล้วก็มีความน่าสนใจที่ผมมาจะมาทำความรู้สึกหลังดูอีกประมาณหลายๆเรื่องเลยอาจจะมากกว่าสิบเรื่องก็ได้ครับผมในซีซั่นนี้โอเควันนี้เราจะมาพูดถึงอนิเมะเรื่อง MaoujoudeOyasumi ครับผมหรือชื่อไทยหลับฝันดีนะเจ้าหญิงที่ปราสาทจอมมารครับผมเป็นผลงานและซีรีส์ soft light ในค่ายเรือโดกาโคโบะนะผมเป็นเป็นอนิเมะในเรื่องหนึ่งที่ใครหลายๆคนรอคอยว่าเป็นแนวชีวิตเรื่อยเปื่อยที่ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจในซีซั่นสี่นะครับผมโอเคก็ก่อนที่เราจะมาพูดกันนะผมผมก็จะบอกว่าตอนนี้ผมถ่ายอยู่ที่ในสตูดิโอเล็กของผมแล้วกันเพราะฉะนั้นนะไอ้เรื่องเสียงพัดลมมันจะใกล้ มากกว่าผิดปกติอะเพราะว่าถ้าเป็นเสียงในช่วงก่อนที่ผมจะมา พูดถึงความรู้สึกหลังดูของอนิเมะเรื่องนี้ผมถ่ายสถานที่อื่นคือผมถ่ายที่ข้างนอกสถานที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็ เสียงมันอาจจะดูเบาลงอะไรก็ตามแต่ว่าที่เนี่ยผมถ่ายที่ในห้องของผมที่เป็นสตูดิโอหลักของผมอ่ะเพราะฉะนั้นไอเสียงพัดลมที่มันใกล้ๆตรงเนี้ย ถ้าคุณได้ยินอ่ะแสดงว่าถูกต้องนะครับผมนั่นแหละคือเสียงพัดลมที่ผมอาจจะบอกนะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะพูดถึงนะผมจะบอกว่าคลิปเนี้ย อาจจะสั้นกว่าชาวบ้านในซีซั่นสี่เพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรที่เราต้องพูดถึงมาเพราะว่ามันเป็นแนวเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยแนว comedy อ่ะซึ่งเข้าใจบอกว่า งานงานแนวซีรีส์อะไรใน comedy อ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องพูดอะไรมากแต่ว่าผมจะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจแล้วกันนะผมโอเคความรู้สึกก่อนดูนะ ผมอ่ะคาดหวังเรื่องนี้นะไอ้ MaoujoudeOyasumi เนี่ยหลับฝันดีเนี่ย คือผมคาดหวังเพราะว่าเป็นผลงานสตูดิโอโดกาโคโบซึ่งสตูดิโอโดกาโคโบเนี่ยทำแนว slice of life แนวเรื่อยเปื่อยอ่ะเก่งเก่งโคตรๆนะผมถ้าดูในผลงานของโดกาโคโบะในซีซั่นเนี่ยซีซั่นที่แล้วก็จะมีอะไรสาวตกปลาปีที่แล้วมีดัมเบลนาคิโรโมเตลึ New Game Gabriel Dropout แล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่โดกาโคโบได้ทำมาเอ้ยมี Yesterday Wolf State ด้วยซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับแนว slice of life เป็นเป็นแนว love comedy นะผม ซีซั่นนี้โดกาโคโบผมรู้สึกว่าจะทำอนิเมะประมาณ สี่ห้า เรื่องนะผมเดี๋ยวมี ไอ ดับเบิลยู จี พี ของโดกาโคโบซึ่งผมไม่รู้กันผมจะได้ทำความรู้สึกหลังดูว่านะแต่ผมก็บอกเลยว่าซีซั่นปีนี้โดกาโคโบทำห้าเรื่องแล้วหมดซึ่งเยอะมากซึ่งแต่ละเรื่องอ่ะผมบอกว่าดีๆนะทั้ง โคสุเหลือสลอยอ่าผมลืมพูดโคสุเหลือสลอยไอสาวดูดาวในซีซั่นมิเตอร์นะผมโคสุเหลือสลอย Yesterday สาวตกปลา หลับฝันดีเจ้าหญิง ไอ ดับเบิลยู จี พี แต่ผมดูสี่เรื่องครบหมดแล้วผมบอกว่าสี่เรื่องนี้ดีๆทั้งนั้นแต่เรื่อง ไอ ดับเบิลยู จี พี นี่ผมยังไม่รู้นะว่าดูว่าเขาบทจะทำดีแค่ไหนนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยความรู้สึกก่อนดูเนี่ยผมคาดหวังคาดหวังอยู่แล้วครับผมว่ายังไงก็รู้ว่าโดกาโคโบะทำดีอยู่แล้วนะครับผมโอเค มาพูดถึงความรู้สึกหลังดูนะ มันดีตามที่ผมพูดไว้เลยครับผมมันมันมีการแบบเล่นแนว slice of life แนว comedy หรือการเล่นมุกที่ผมบอกแล้วว่า create creative create มากมุก create มากผมชอบมุกของหลับฝันดีเจ้าหญิงซามาเนี่ย Maoujou de Oyasumi เนี่ยผมชอบมากๆผมชอบมุกอะไรหลายอย่างค่อยมาพูดถึงในประมาณแบบว่าในช่วง spoil นิดหน่อย spoil มุกอะไรนิดหน่อยก็ตามเพราะฉะนั้นแหละถ้าใครยังไม่ดูเรื่องนี้ผมขอแนะนำว่าให้ปิดไปก่อนเพราะว่าในตามคอนเซ็ปต์ของผมอะความรู้สึกหลังดูอะผมจะพูดในเชิงที่คิดว่า ใครดูมาแล้วก็มาดูด้วยกันมาฟังผมนะฟังความคิดของผมว่าผมมีความคิดอะไรกับความรู้สึกหลังดูของ Maoujou de Oyasumi นะครับผมสามตอนแรกวันนี้มาตอนที่สี่เพราะฉะนั้นอะตอนเนี้ยสามตอนแรกผมสามารถถ่ายได้อ้อผมลืมอย่างหนึ่งอนิเมะเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์แล้วนะผมขออภัยสำหรับเสียงเมาส์ในแอปที่มีชื่อว่า Fisher ครับผม Fisher เป็นแอปอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ที่มีพรีเมียมคือมีพรีเมียมดูได้บางเรื่องนะผมคือบางเรื่องอ่ะต้องใช้พรีเมียมในการดูนะครับผม โดยโปรโมชั่นพรีเมียมของ Fisher เนี่ยผมจะแนะนำก็คือแบบว่า ก็คือทดลองอ่ะฟรีสามวันแล้วจ่ายแปดสิบเก้าบาทต่อเดือนคือถ้าเราสมัครครั้งแรกอ่ะเราจะจ่าย ทันทีอีกสามวันข้างหน้าคือสามวันแรกเราสามารถดูฟรีแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราต้องจ่ายตังค์แปดสิบเก้าบาทต่อเดือนซึ่งถือว่าถูกมากๆสำหรับแอปอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ครับผมหรือใครอยากจ่ายเป็นรายปีไปเลยผมขอแนะนำปีละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากๆสำหรับราคาที่ ที่เกี่ยวข้องกับแอปอนิเมะถูกลิขสิทธิ์อะไรต่างๆหรือเว็บถูกลิขสิทธิ์อะไรต่างๆที่ต้องจ่ายประมาณนี้แบบถือว่าถูกมากจริงๆสำหรับ Fisher นะ ซึ่งบอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้มีใน Fisher ต้องฟาวพรีเมียมเท่านั้นต้องจ่ายตังค์นะครับผมแต่ว่าจ่ายตังค์มันมีโปรโมชั่นอยู่ที่ว่าเราสามารถดูหนังใหม่ก่อนใครคุณภาพสูง Full เอช ดี ไม่มีโฆษณารับชมหลายภาษารับสิทธิ์ดูรายการแบบคู่ขนานหรือดูจุใจผ่านจอทีวีได้นะผม เขาบอกแล้วผมไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ว่าผมมาโปรโมทเลยใจเพราะว่ามันดีจริงนะผมแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นต่อเดือนนะผมก็อย่าลืมสมัครกันได้นะผมสำหรับดูเจ้าหญิงในปราสาทจอมมารนะครับผมโอเคเข้าสู่ช่วงที่แบบไม่มีโฆษณาแต่ว่าอยากจะโปรโมทให้นะครับผม มาเข้าสู่ด้านของอะไรต่างๆนะผมเนื้อเรื่องอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าเนื้อเรื่องมัน ไม่มีอะไรจริงนอกจากว่าเรามาดูเจ้าหญิงที่จะหลับที่ปราสาทที่นี่ได้ คือเรามาดูว่าเป้าหมายของเจ้าหญิงเนี่ยจะมีวิธีอะไรบ้างที่สามารถทำให้เจ้าหญิงสามารถหลับได้ โดยมีวิธีต่างๆที่มีการ create มีการสร้างสรรค์อะไรต่างๆและมีเนื้อเรื่องที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เพราะว่าแนว slice of life แบบเนี้ยของโดกาโคโบะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอะไรมาก นอกจากว่ามันจะมีไม่อยู่ไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่มีเนื้อเรื่องที่มันเด่นๆนะครับผม ซึ่งถามว่า Maoujou de Oyasumi เนี่ยมี เนื้อเรื่องไหม มันไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ว่ามันมีอะไรที่มันมีจุดน่าสนใจหลายอย่างนะครับผม อย่างเช่น อย่างแรกก็คือเรามาดูว่าตัวของเจ้าหญิงเนี่ยจะสามารถคิดวิธีหลับหรือคิดวิธีอะไรต่างที่สามารถหลับในปราสาทแห่งนี้ได้ คิดวิธีคิด create อะไรต่างนะครับผม สอง เรื่องของตัวละครอะไรต่างที่ มีเนื้ออะไรที่น่าติดตามหลายอย่าง คือเอาง่ายคือติดตามอย่างแรกคือเจ้าหญิง สอง ติดตามว่าผู้กล้าอาคาซึกิเนี่ย อันนี้ผมพูดถึงด้านของ character รวมกันแล้ว ผู้กล้าอาคาซึกิเนี่ยสามารถจะมาช่วยเจ้าหญิงหรือมาเจอเจ้าหญิงได้ไหม สาม ตัวของจอมมารโทโซการะเป็นจอมมาร ขออภัย ขออภัยพูดชื่อผิดนะ จอมมารทาโซการะ เอ่อ ทาโซการะ ถูกแล้ว โท โทโซกาเระนะครับผม โทโซกาเระ เละนะครับผม โทโซกาเระ ขออภัย ถ้าจอมมารโทโซกาเระเนี่ย จอมมารโทโซกาเระจะมีเป้าหมายที่ทำว่าจะ พูดอะไรจะให้สามารถเจ้าหญิงอะเราสามารถคุยกับเจ้าหญิงได้ไหม ซึ่งแต่ละตัวจะมีเป้าหมายต่างกัน ซึ่งมันรวมกันในเนื้อในเรื่องนี้ มีตัวละครเสริมอื่นๆที่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่มาตบมุกให้เจ้าหญิงหรือตัวละครอื่นเท่านั้น ถ้าฉะนั้นก็ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะผม แต่สิ่งที่น่าสนใจในที่ผมจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับด้าน story ผมจะบอกเลยว่าในการรีวิวส่วนใหญ่แล้วต่างอ่ะ ถ้าเป็นแนว slice of life comedy อ่ะ ผมจะไม่เอาด้าน story มาเกี่ยวข้องเยอะ เพราะว่าด้าน story แนว slice of life มันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากจะเอามารวมในด้านของ story ก็คือความสนุกและความเพลินของแนว slice of life ใน comedy ซึ่งเขาบอกเลยว่าแอนิเมะเรื่องนี้ดูสนุกนะผม ดูสนุกเพราะเราจะมาดูความ create ในเรื่องของ ทำไงที่ทำให้เจ้าหญิงอ่ะสามารถหลับได้อะไรต่างๆซึ่งเราก็จะมาดูกันนะครับผม ซึ่งบอกว่าผมตลกบางมุกจริงๆ อย่างเช่นตอนแรกอ่ะ ตอนแรกตลกมาก spoil แล้วนะ ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นตอนที่เจ้าหญิงอ่ะตาย ตายเสร็จแล้วจะโดนไอ้นักบุญที่มันมีเขาอ่ะช่วยชีวิตไว้ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะเจ้าหญิงอ่ะรู้ว่าตัวเองอ่ะนอนในโลงศพ แล้วหลังจากนั้น <laughs> หลังจากนั้นเจ้าหญิงมันเอาเขาของเขาของไอ้นักบุญนั้นมาขูด <laughs> แล้วหลังจากนั้นอ่ะไอ้ตัวสลามอ่ะไอ้ตัวสลามที่ไอ้มันไอ้ตัวสลามมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เจ้าหญิงตายคือตัวสลามมันลื่น มันลื่นอ่ะเจ้าหญิงมันลื่นไอ้ตัวสลามเนี่ยแล้วมันตายไอ้ตัวสลามอ่ะมันเลยฟื้นคู่ใช่ไหมแล้วจากนั้นอ่ะหลังจากที่เอาไอ้เขากวางมาขัดแล้วใช่ไหมมากูขัดให้มันแบบมันดูเรียบๆอ่ะหลังจากนั้นอ่ะ มันใช้ตัวสลามมาขัดให้มันเงา <laughs> ผมตลกมุกนี้มาก ถ้าคุณได้ดูจริงอ่ะคุณคุณเห็นคำพูดของผมอาจจะไม่ขำก็ได้แต่ว่าให้ไปดูครับผมแม่ง create มาก <laughs> ผมผมขำอ่ะผมยังติดตามจนถึงวันนี้เลยที่ผมดูมาสามตอนเนี่ยผมดูสามตอนติดนะหลังจากนั้นผมก็มาทำอันนี้นะผมผมบอกเลยว่า <laughs> ผมสนุกขำขำจริงๆมุกนี้ขำมันมีอะไรหลายๆมุกที่มีมุกที่ให้ขำตลอดนะอย่างเช่นตอนที่สามอ่ะผมคิดว่าตอนที่สามมันจะเป็นตอนที่ ที่มีเจ้าหญิงอ่ะเจ้าหญิงมันจะอ่านสมุดอะไรสักอย่างที่มันทำให้แบบมันมีจุดกระตุ้นที่ทำให้เรารู้สึกหลับได้อ่ะ แล้วไอ้ตัวเจ้าหญิงอ่ะ <laughs> มันไปโดนคำพูดของใครไม่รู้ที่มันเป็นไอ้หมาป่าที่มันเจ้าระเบียบหน่อยอ่ะที่มันบอกว่าให้พูดแบบตรงๆขัดอะไรต่างๆอ่ะที่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะขอไปคือ เหมือนเขาพยายามบอกว่าเฮ้ยให้พูดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยส่วนเจ้าหญิงอ่ะเจ้าหญิงอ่ะพูดแบบ แบบว่าเหมือนชวนคิดลึกอ่ะแบบว่าช่วยมาจับช่วยมาจับที่ช่วยมาจับที่หลังฉันหน่อยได้ไหมช่วยมาจับฉันหน่อยได้ไหมมือนายรู้สึกดีอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันมีมุกที่แบบแบบเวอร์เวอร์นะ อะไรเนี่ยคิดลึกอ่ะคือคนส่วนใหญ่คิดลึกไปอ่ะแต่ว่าจุดเด่นของมันในตอนเนี้ยไอ้มุกเนี้ยคือตัวของจอมมารเว้ยจอมมารแม่งอะไรก็ไม่รู้คือตัวของเจ้าหญิงอะเรียกไปที่ห้องไอ้ห้องขังอะห้องขังจริงๆนะตอนนี้เป็นห้องนอนของเจ้าหญิงซูยารินะผมซูซูยาริสนะผมผมผมลืมพูดชื่อเจ้าหญิงขอไปนะซูยาริสนะผมเป็นนางเอกของเรื่องนี้คือเจ้าหญิงนั่นแหละ คือเจ้าหญิงอะซูยาริสเนี่ยชวนเข้าไปในห้องห้องไว้ห้องขังนั่นแหละที่จอมมารอะโทโทโซกาเละเนี่ยเข้าไป แล้วเจ้าเจ้าหญิงอะชวนให้มากดข้างหลังให้หน่อยแล้วไอตัวของจอมมารอะคิดลึกเว้ย แล้วจอมมารอะทำตามวิธีหนังสือว่าเฮ้ยถ้ากูกดเข้าไปอาจจะมีเสียงคางฮึอะไรก็ได้ แล้วเสร็จแล้วอะ จอมมารบอกว่าเอาเอาก็ได้วะ กดไป เสร็จแล้วก็ทำท่ากอดปุ๊บ คนรู้ใช่ไหมว่าจอมมารคิดคิดเรื่องอะไร <laughs> จอมมารคิดเรื่องอะไรปุ๊บ เออ จอมมารหัวเด็กดิที่จริงแล้วนอนแต่จริงนะไอไอเรื่องของกฎอะไรต่างๆอะ create จริงๆไอเรื่องกฎอะไอเรื่องกฎหลังนี้ผมจำได้ว่ามันมันไปล้ออนิเมะเรื่องนึงที่มันแบบอะไรว่าไอเรื่องหมัดอะไอเรื่องต่อยมวยอะผมจำไม่ได้ชื่อเรื่องอะไรผมขออภัยจริงเพราะว่าผมเคยดูมาก่อนผมลืมนะครับผมมันเป็นมุกล้อการ์ตูนนะผมแต่ว่า ไอเรื่องจุดแบบเนี้ยมันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งที่สามารถเอาไปใช้ได้ถ้า มันเป็นอย่างนั้นจริงนะไม่รู้ว่าจะใช้ได้ว่าไอเรื่องกดหลังที่ทำให้สามารถหลับได้อะผมก็ไม่รู้กันว่ามันสามารถใช้ได้จริงไหมแต่ว่า มันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งได้นะครับผม สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้คือ ความ create ของด้านในเรื่องแต่ถ้าพูดกันจริงๆถ้าใครไม่ชอบแนว Slice of Life ที่มันเป็นแนวแบบ มีอย่างเงี้ยเป็นแนวอย่างเงี้ย ผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าคุณจะเบื่อและหลับ ถ้าคุณไม่ชอบแนวอะไรเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยแนว comedy อย่างนี้ คุณจะดูแล้วหลับแล้วคุณไปหาดูแนว comedy ที่ มันดูตลกหรือมันดูอะไรมากกว่านี้ เพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องสามตอนเนี้ยไอ้สามตอนแรกของ Maoujou de Oyasumi เนี่ย ผมบอกเลยว่าในเรื่องสตอนแรกไอ้เรื่องมุกตลกค่อนข้างโอเค แต่มันจะมีบางตอนบางช่วงที่ทำให้ผมรู้สึกเกือบหลับได้ ผมบอกตรงบางช่วงน่าเบื่อบางช่วงดีนะครับผมบางช่วงตลกอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นตามปกติของแนว slice of life ทั่วไปที่มันจะมีบางช่วง ดีตลกบางช่วงน่าเบื่อ มันเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วผมคุณคุณเลี่ยงไม่ได้แนว slice of life คุณเลี่ยงไม่ได้เลยแนว slice of life comedy เลี่ยงไม่ได้เด็ดขาดเลี่ยงไม่ได้ในแนว slice of life อ่ะมันจะมีบางตอนดีบางตอนดีบางตอนเบื่อ เพราะฉะนั้นอ่ะบางช่วงเลยแหละเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องแปลกใจนะผมว่าจะเป็นงี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบแนวนี้ผมก็ไม่แนะนำจริงๆเพราะว่าคุณอาจจะหลับคาโต๊ะคาที่นอนคาที่นั่งก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแนว slice of life ที่เรามาดูแค่ เจ้าหญิงสุยาริเนี่ย ทำยังไงให้ตัวของเจ้าหญิงเนี่ยสามารถหลับได้แค่นั้นนะผม โอเคเรามาพูดถึงด้านของ แอนิเมชัน sound ประกอบ เพลงเปิดเพลงปิดตามมาตรฐานของแนว slice of life คือเพลงปิดมันจะเป็นแนวเรียบๆอย่างนี้อยู่แล้ว งานด้านแอนิเมชันผมบอกเลยว่าตามมาตรฐานวากาโฮโบถ้าคุณเคยดูพวก ดัมเบลหรืออะไรต่างๆเนี่ย New Game อะไรต่าง สู้อันนี้ผมบอกเลยว่า Maoujou de Oyasumi สู้ดัมเบลไม่ได้ แต่ถ้าเทียบกันในโคตรเหลือแอสลอยโคตรเหลือแอสลอยที่เป็นแนวสามดวงดาวจะเน้นเรื่องแสงสีจะเน้นเรื่องแสงสีที่มันแบบไอแสงสีเรื่องนั้นสวย ผมบอกเลยสวย ส่วนเรื่อง Maoujou de Oyasumi จะเน้นไปทาง ให้พูดมันจะไปทางคล้ายๆ Gabriel Dropout อ่ะคล้ายๆ Gabriel Dropout ลายเส้นงานภาพคล้ายๆ Gabriel Dropout ซึ่งบอกถามว่ามันดีไหมดีครับผมดีมากเล่นไอเรื่องเล่นแสงสีอะไรยังเหมือนเดิมยังโอเคเหมือนเดิมใช้ได้ครับผมสำหรับเรื่องของแอนิเมชัน background อะไรต่างๆผมโอเค sound ประกอบเพลงเปิดเพลงปิดโอเค ตามมาตรฐานของแนว slice of life อยู่แล้วผมไม่อะไรมาก sound ประกอบ อันนี้ผมยังไม่เห็น sound ประกอบที่มันแบบรู้สึกแบบเด่นรู้สึกแบบดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าให้พูดตรงคือมันระดับมาตรฐานของแนว slice of life ครับผม โอเค ผมบอกเลยว่าคลิปนี้จะสั้นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเค เรามาสรุปคะแนนของ Maoujou de Oyasumi หลับฝันดีที่เจ้าหญิงที่หลับฝันดีนะอ่ะขอไป โอเค เราจะมาสรุปคะแนนของ Maoujou de Oyasumi หลับฝันดีนะเจ้าหญิงที่ปราสาทจอมมารครับผม Maoujou de Oyasumi เป็นแนว slice of life comedy ที่แค่เราแค่มาดูว่าเจ้าหญิงสุยาริอ่ะ จะสามารถหาวิธียังไงที่สามารถหลับ ในที่นี่ได้หลับอะไรหาวิธีหลับอะไรต่างซึ่งจะมีความครีเอทีฟหรือความ comedy อะไรต่างที่นำเสนอมาได้ได้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามก็ตามแต่ว่าด้านเนื้อเรื่องนี้ตัดทิ้งไปก่อนเพราะว่าเนื้อเรื่องจุดน่าสนใจต่างๆมันมีแค่เจ้าหญิงสุยาริมาหาวิธีหลับแค่นั้นนะครับผมผมไม่รู้กันว่าตอนน่าจะมีตอนสี่ไอ้เก้าตอนที่เหลือเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องที่เด่นชัดไหนแต่ณตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องที่มันแบบน่าสนใจมากก็แหงละมันเป็นแนว slice of life อ่ะจะหาเนื้อเรื่องอะไรได้ล่ะใช่ไหม แต่ว่าจุดเสียเหมือนกับแนว slice of life ทั่วไปหลายๆเรื่องครับผมมันจะมีบางช่วงที่น่าเบื่อบางช่วงที่ดีแต่ถ้าใครไม่ชอบแนวอย่างนี้ จะอาจจะทำให้หลับคาโต๊ะหลับคาที่นั่งได้เพราะฉะนั้นใครไม่ชอบแนว slice of life comedy ผมไม่แนะนำนะครับผมโอเค MaoujoudeOyasumi หลับฝันดีในปราสาทจอมมารคะแนนอยู่ที่ เจ็ดเต็มสิบครับผม เราจะมาหลับกับเจ้าหญิงสุยาริกันนะครับผม อ่าผมลืมพูดอย่างหนึ่ง เจ้าหญิงน่ารักมากสุยาริครับผมเจ้าหญิงน่ารักมากสุยาริสนะครับผมน่ารักจริงๆไอ้ท่าหลับเนี่ยน่ารักมาก คาวาอิเดสนะครับผมโอยาซึมินะครับผมโอเคเจ็ดเต็มสิบวันนี้ผมว่า ตามมาตรฐานแนว slice of life คือแนว slice of life อ่ะเจ็ดเต็มสิบคือคะแนนที่ดีมากๆนะครับผมเอาง่ายคือ slice of life อ่ะคะแนนส่วนใหญ่อยู่ที่เจ็ด นะครับผมคะแนนส่วนใหญ่อยู่ที่เจ็ดถ้ามันดีจริงคะแนนจะอยู่ที่เจ็ดแต่ถ้ามันต่ำไปหน่อยเช่นหกอะไรอันนี้ไม่ว่าอะไรห้าอะไรเงี้ยไม่ว่าอะไรแต่ห้าหลุดไปห้าสี่สามสองหนึ่งอันนี้แย่นะผม แต่ถ้ามีแนว slice of life ดี the best อ่ะมันจะขึ้นไปแปดนะครับผมแต่ว่า MaoujoudeOyasumi เนี่ยคะแนนมาตรฐานของแนว slice of life ทั่วไปที่ผมจะให้คือเจ็ดนะครับผมถามว่าตัดมันไปสามคะแนนที่ผมพูดไปจำได้ไหมว่ามันจะมีบางช่วงที่น่าเบื่อบางช่วงที่ ดีอะไรต่างๆแต่ถ้าผมบอกเลยว่าใครไม่ชอบแนว comedy แนว slice of life ผมไม่แนะนำจริงๆนะผมถ้าจะเริ่มสามตอนแรกเนี่ย มันจะตัดอยู่ที่ว่าด้านของเนื้อเรื่องยังไม่มีอะไรเยอะเออด้านของความแนว slice of life comedy ที่มีบางช่วงที่น่าเบื่อบางช่วงที่ดีนะผมผมบอกแล้วผมก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบแนวแบบนี้นะผมเจ็ดเต็มสิบนะสามตอนแรกเหมาะสมมากๆด้วยประการทั้งปวงครับผมถามว่าแนะนำให้ดูไหมใครชอบแนวนี้แนะนำให้ดูใครอยากดูแบบเข้าเวลาผมก็แนะนำให้ดูครับผมแนะนำจริงๆครับผม MaoujoudeOyasumi ผลหนึ่งในผลงานที่ดีแนว slice of life ในปีนี้ของโดกาโคโบะนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วสำหรับ ความรู้สึกหลังดูอนิเมะ MaoujoudeOyasumi กับรายการสามตอนแรกไปเป็นไงบ้างครับผมขอฝากรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะและรายการอื่นในช่องผมแล้วครับผมในสัปดาห์หน้าอาจในสัปดาห์นี้อาจจะจบอนิเมะในความรู้สึกหลังดูในจบแล้วนะผมเราจะจบโปรเจกต์ในซีซั่นสี่แล้ว ในเดือนหน้าในเดือนต่อไปอาจจะมีรายการอื่นเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามครับผมว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตครับผมโอเคสวัสดีขอหลับฝันดีกับเจ้าหญิงสุราลีครับผมบ๊ายบายครับผม กาแฟกาแฟ หลับสบายจังเลยนะ